สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์แบบคนคุยที่มีการแบบคุยคุยกันอยู่ ศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะ ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้น ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวให้ติดต่อลิงก์ใต้คลิปนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลย จะเปิดความคิดฝั่งคุณแล้วก็ความคิดฝั่งเขานะ เดี๋ยวจะเปิดฝั่งคุณที่มาเจอคลิปนี้ก่อน เก้าดาบมาเลยใบแรก แปดถ้วย คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความมั่นใจ เหมือนพยายามเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจนสักทีหนึ่ง เหมือนคุณก็รู้ตัวว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ค่อยมั่นคง และปลอดภัย ในเรื่องของชีวิตรักให้กับคุณสักเท่าไหร่ อย่าลืมว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะ คุณรู้สึกว่า เขานิ่งและเขาไม่ แสดงออกอะไรให้คุณรู้เลย แล้วเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย ในความสัมพันธ์นี้ อืม คุณค่อนข้างคิดมากเลยอะกับความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เพราะว่าสิบไม้เท้าเห็นแต่ความเหนื่อยนะ ทำไมเหมือนมีเรื่องเครียดด้วยใจอะอยากที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ซะด้วยซ้ำ เพราะรู้สึกว่าไม่ไหว แต่อีกใจหนึ่งก็มีความคิดว่าเผื่อเขาจะเห็นคุณค่า ในสิ่งที่คุณ ได้ทำ มาดูในฝั่งของเขานะคะ พลังงานของเขาเป็นยังไงในตอนนี้ หกถ้วย ขอขยายหกถ้วย ในช่วงนี้เหมือนเขาอยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับ สังคม อยู่กับครอบครัวของเขามา เราก็เลยแบบ คุณก็จะรู้สึกว่า คุณนอยๆอ่ะ แบบ ทำไมไม่เหมือนเดิม หรือไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรา ประมาณนี้ บางทีอ่ะ ความสัมพันธ์นี้เคยมีเรื่องทะเลาะหรือไม่เข้าใจกันไหม มันดูตึงๆเนาะ ความสัมพันธ์เนี้ยเอาจริงๆอ่ะ พอคุณนิ่งเขาก็จะนิ่งบ้าง อืม มุมมองในความสัมพันธ์นี้เขาเป็นยังไงคะ ขอดูหน่อยนะ เคยทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเคยทะเลาะกัน เคยไม่เข้าใจกัน ความสัมพันธ์นี้เอาจริงๆเหมือนเขายังมีบาดแผล อะไรบางอย่างอยู่ในใจอะ บางทีบาดแผลนี้ เจ็ดเหรียญ มันเลยทำให้เขาหยุดชะงักในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่เดินหน้า หรือแม้กระทั่งอีกอย่างหนึ่งอยู่ในช่วงแบบ เหมือนอยู่ในช่วงเหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยใจในชีวิตการใช้ชีวิตของเขาก็ได้ค่ะ แบบอาจจะทำงานตลอดเวลาหรือไม่ค่อยได้พักผ่อนนะ อืม จริงๆอ่ะ มุมมองในความสัมพันธ์เนี้ยอย่างที่ถามไปอ่ะ เจ็ดเหรียญ เขาเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องการให้เป็นไปได้ดั่งใจเขาอะ ตอนนี้อยากคุย ตอนนี้ไม่อยากคุย ประมาณนี้เลยอะ นึกออกไหม ซึ่งเวลาดีก็ดีกันมากๆเลย แต่เวลาหนึ่งถ้วยเนี่ยเวลาดีดีมากเลย แต่เวลาน้ำมันแห้งอะ ก็คือแห้งเหือดเลย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะในตอนนี้ The Magician เอาจริงๆอ่ะ คุณก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เป็นคนที่ใช่เลยอ่ะ แต่ว่าคนเนี้ยชอบเล่นเกมในความสัมพันธ์ เช่น บางทีชอบเรียกร้องความสนใจแบบแปลกๆ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อย take action อะไรสักเท่าไหร่ สิ่งที่เขาคิดอะค่ะ เหมือนเขาชอบ คนเนี้ยเวลาที่คุณวิ่งตามเขาจะยิ่งวิ่งหนี ถ้าเกิดคุณอยู่นิ่งๆ คนเนี้ยเขาจะเข้าหาเองอะ คือเขามองแหละว่าคุณอะเป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่แบบขยันขันแข็งอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเคยทะเลาะกัน เคยไม่เข้าใจกัน จะมีอีกในหนึ่งว่าเขามองว่าคุณเป็นคนเอาแต่ใจนะคะ และเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะ ความสัมพันธ์เนี้ยจะอยู่ The Love อ่า The Lover ความสัมพันธ์เนี้ยถามว่ามันยังเป็นช่วงที่เปราะบาง ถึงแม้จะมี The Love เข้ามา เพราะตัวเขาอะยังมีความลังเล ยังมีความไม่แน่ใจในบางอย่างในความสัมพันธ์ว่าจะไปกันรอดไหม เพราะความสัมพันธ์เนี้ยจะบอกว่าเหมือนเข้ามาเป็นบทเรียนซึ่งกันและกัน เราเข้าไปเป็นบทเรียนเขา เขาเข้ามาเป็นบทเรียนเราด้วยนะคะ อืม อย่างที่บอกอะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะ คือคนสำคัญนะคะ สำหรับเขาเลย ที่เขาก็ไม่ได้อยากที่จะปล่อยคุณไป อยากมีคุณอยู่ในชีวิต ความสัมพันธ์นี้มีในเรื่อง สิบแปด บวกเข้ามาเกี่ยวด้วยนะ อืม จริงด้วย คุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย แต่เขาอะจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือ เขาเองอะ เขาอยากมีความรักที่ดีนะ แต่เขาจะมีกิจวัตรประจำวันหรือนิสัยหรือไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างที่เขาไม่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนให้กับใครอะ แต่ก็อยากมีความรักที่ดีอยากมีคุณอยู่ในชีวิต นึกออกใช่ปะ อ่ะ มาต่อ คุณเหมือนเป็นแสงสว่างเข้ามาในหัวใจที่มืดมิดให้กับเขา เขาเองอ่ะ เขาก็ต้องการคุณเป็นคู่ชีวิตของเขานะคะ เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเหงา เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเหนื่อย เหมือนเขาอยากขอเวลา อืม ความสัมพันธ์เนี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คุณไม่เหมือนใคร จะบอกว่าคุณคือ อยากจะยังย้ำว่าคลิปเนี้ย คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ อ่ะมาต่อ เหมือนขึ้นเหมือนคลิปที่แล้วเลยอะแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ในเร็วๆนี้หน่อยค่ะ Tower มาใบแรกเลย สี่ดาบ ขึ้นหลายรอบมาก ให้ระวังในเรื่องคลิปที่แล้วก็เตือนไปอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่าเป็น Pick a Card หรือเป็น random ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะกันจะทำให้ห่างกันสักพักหนึ่ง อืม โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอให้คุณได้รัก แล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข เปิดเพิ่ม โฟกัสในเรื่องของความรัก อาจจะต้องแบบว่า ถ้าตอนเนี้ยคุณโฟกัสไปแต่พลังงานแห่งความเหนื่อย มันก็จะไม่เจอความรักเลยอะเขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ไหม ยังไม่โอเค เดี๋ยวมาดูต่อสิ อย่าทะเลาะกันเด็ดขาดนะ เนี่ยไพ่แห่งการทะเลาะขึ้นมา ถ้าเกิดทะเลาะกันแล้วคุณบอกว่า หรือคุณประชดประชันอะไรบางอย่างอะ มันจะเป็นไปตามนั้น คือจะจิกขึ้นมา เขาจะทำตาม ไม่พูดไม่คุย เออ ห่างกันสักพักสมมติว่าเราประชดประชันบอกเลิกหรืออะไรก็แล้วแต่ บอกเลิกคุยหรืออะไรนะ ให้ให้ระวังไว้ตรงนี้ เพราะเขาจะทำตามนั้น โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ